ผมลองถาม Ai ว่าต้องวาดภาพแบบไหนมันถึงจะขายได้ราคาดีเพื่อนๆ และนี่ก็คือรูปแรกที่เราได้ <laughs> ให้พี่เองวาดนะครับ โอเค ภาพที่ สอง พอได้อยู่นะเพื่อนๆ โอเค ลากเส้นเหลืองก่อนนะเพื่อนๆ แล้วก็ทำวงกลมสีน้ำเงินนะครับ สีเหลืองเพื่อนๆ แล้วก็สีน้ำเงินทับอีกรอบนะครับ ให้เหลือเส้นสีเหลืองนิดเดียวเอง อีกวงหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยเพื่อนๆ ภาพสามเหลี่ยมทำทำไมไม่รู้นะครับ รวย รวยแน่นอน โอเค ลูกค้ารายแรกเพื่อนๆ What's up bro เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าไม่ใช่งานศิลปะนะ ใส่หัวไปเพื่อน โอเคลุงหนวด แวะนิดนึงร้อยเดียวเองว่ะเพื่อนต่อราคานะครับ ราคาดีกว่านี้ได้ไหมสองร้อย <laughs> โอ้โห ไม่ได้เพื่อนไม่ขาย โอเค ลูกค้ารายที่สองนะครับ โอ้โหราคา เยอะกว่านี้ได้ไหมเพื่อน โอ้โหยิ่งต่อยิ่งลด <laughs> ไม่ขายโว้ย ผมว่าชื่อมันไม่เฮงเท่าไหร่เพื่อนร่ำรวยนะครับ โอเค โอ้โห ไอ้นี่กลับมาอีกแล้ว ดูถูกภาพเราเหมือนเดิม เห็นขาสั่นแบบนี้ก็สู้นะเว้ย โอเคลุงกลับมาแล้วนะครับ ขอเยอะๆลุง ได้ไหม โอ้โห ต่ออีกไหม ขายเลย <laughs> เดี๋ยวขายไม่ออกนะครับร้อยยี่สิบสามเพื่อนๆ โอเค ครั้งหน้าอยากเห็นผมวาดภาพอะไรขายก็คอมเมนต์ไว้ได้เพื่อนๆ